เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆคะกินข้าวนะคะ ต้มจืดหมูสับใส่กะหล่ำใส่วุ้นเส้น พร้อมน้ำพริกปลาร้าสองพันปีของยายน้องนะคะ นี่ วุ้นเส้นไม่มีต้นหอมผักชีหรอกค่ะรถสตาร์ทไม่ติด <laughs> ไม่ได้ไปร้านค้ากลางหมู่บ้านนะคะ โอ้ ผู้เดมาเนาะ ชื่นใจ นี่แหละค่ะยายน้องอยากกินพริกไทยเยอะๆซดน้ำพริกไทย ร้อนๆชื่นใจ ขอซดต่อ กินคนเดียวนะไม่ต้องใส่ซ้อนกลาง วุ้นเส้นก็ไม่ต้องตัก กินยาวๆอย่างเงี้ยแหละค่ะถึงได้อรรถรส เผ็ดพริกไทย สะใจจริงๆ ปลาร้าบองนี่ยิ่ง ยิ่งเหิง ยิ่งเหิงยิ่งแซ่บนะคะ เดี๋ยวน้องซื้อปลาร้าบองมา แล้วน้องอยากกินก็เอาออกมากินนะคะบ่อยากกินก็ใส่ตู้เย็นไว้ นี่แหละค่ะเข้ากันเลยค่ะ กับต้มจืดกับกะหล่ำต้มเปื่อยๆนะคะ ว่าสิบ่กินรสจัดก็กินคือเก่า หืม เข้ากันเลยค่ะ นี่เอาน้ำราดแบบนี้ เอาปลาร้าบองลงไปคลุก กะหล่ำต้มเปื่อยๆมา ใส่ลงไป เข้ากันมาก มุมกล้องไม่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้แปลกเลยน้องตั้งมุมกล้อง ตอนทำก็ไม่เหมือนเดิม ตอนกินก็ไม่เหมือนเดิม ชื่นใจค่ะสำหรับคนที่ชอบความเผ็ดของพริกไทยนะเวลาซดน้ำอร่อย ขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปยายน้องจนจบอะค่ะเพื่อนๆค่ะ love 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 ปังๆนะคะทุกคน